ถ่ายจากมุมสูงเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นเอ่อ ท่าเรือ นั่นก็จะเป็นสำหรับคนนอนตากแดดเนาะ ทะเล จะซูมให้เบิ่งใกล้ๆจ้า พยายามเบียดให้น้อยๆสุดๆนะคะ ซูมให้ดู คนคือมดนี่ ว่าเจ้าของ เบรกกล้องช้าอยู่เดะ สรุปก็คือ ไวคือเก่า เนาะ อ่า วินเซิร์ฟกำลังจะมา น้ำทะเล ไม่สวย กล้องทิ้งก็บ่คือยังสายตาเห็น